เปลี่ยนพื้นเก็บยางอะไหล่ครับพี่น้อง อันนั้นของเก่านี่ของใหม่ครับ เชื่อมหูเรียบร้อยครับ ที่ทาสีไว้ หูตัวนี้ไม่มีมาด้วย ใส่ครับพี่น้อง การจัดวางวางแบบนี้ครับ อ่าที่เราเลาะออกก็จะโล่งๆนะครับ นี่ครับผม วางเข้าไปแล้วก็จะ เชื่อม ติดครับผม เนี่ยอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่เลย คานยังไม่ได้ใส่นะครับ คานเปลี่ยนใหม่ครับคานล่าง นี่ครับผมประมาณนี้ พื้นเก็บยางอะไหล่ อ่ะเป๊ะไหม ก็จะวางไว้ก่อนนะครับ รอคาน เดี๋ยวจะหนีบ หนีบแล้วก็ ยึดน็อตไว้ก่อน จัดวางให้เท่ากันซ้ายขวา ประมาณนี้ครับพี่น้อง